ไม่มูก็ต้องมู เพราะผมกำลังนำปีเกิดของแต่ละคนมาเข้าสู่กฎเกณฑ์เขาเรียกว่าบรรยากาศของดวงจีนโบราณเข้ามานะครับ เช่นคนเกิดปีหมู ปีหมา ปีไก่ ปี ปีลิงนั้นน่ะต้องระวัง
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ เป็นกลุ่มธาตุดินทั้งหมดเดือนนี้เป็นเดือนไม้ไม้มาทำร้ายดิน เขาเรียกว่าดวงตกสุดๆ บางคนวุ่นวายนะครับ เสียชีวิตไม่ทันรู้ตัวเลยดังนั้นผมก็บอกว่าคนเกิดปีหมูนะครับ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณเป็นคนเดินป่าจำไว้นะครับ เป็นคุณเดินป่าหนึ่งอาจจะถูกงูกัดได้ อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง ถ้าไม่ใช่งูเป็นพวกตะขาบเป็นพวกเนี้ยครับแล้วหมูกับงูมันไม่ถูกกันอยู่แล้ว มันตรงเดือน ถ้าเราเดินเข้าในป่าเนี่ยมีปัญหา ผีป่าเอ่ยทำให้หลงป่านะครับสำหรับคนเฒ่าคนแก่ ฉะนั้นตรงนี้คุณต้องมีเหรียญเจ้าพ่อเสือติดตัวเอาไว้นะครับ เหรียญเจ้าพ่อเสือเฮียงเพียงเสี่ยงตีหมายนั้นคือแก้คนเกิดปีหมูก่อน ไปต่อไปคนเกิดปีหมาครับ อันนี้ศัตรูเป็นพิษจากเพื่อนที่เคยคบกันจะทรยศหักหลัง คนเกิดปีหมาเนี่ยเสริมเพื่อนทำยังไงครับ เสริมเพื่อนต้องทำบุญทำทานเกี่ยวกับหมาบ้าง ไปแวะที่วัดไหนที่เขาเลี้ยงหมา หรือซื้ออาหารหมาให้ แต่เท่าที่ผมได้ทำและแนะนำหลายคนครับ ไปตามวัดที่พระเขาเลี้ยงนะครับ ซื้อลูกชิ้นปิ้งนะ ไปให้หมากิน ไปให้หมากินแล้วไม่ว่าเสร็จแล้วนะครับ ตรวจน้ำขอให้เพื่อนทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ใครติดขัดอะไรลงไปสบายมาก นั่นนั่นคือส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ แต่ถ้าอยากจะแขวนเหรียญตอนนี้ก็ต้องเจ้าพ่อกวนอูทรงขี่ม้า เอาติดต่อมาทางเราเรามีนะครับ มาอีกปีหนึ่งคนเกิดปีไก่คนเกิดปีไก่นี่สำคัญมาก ปีนี้มันฮะ แต่เดือนนี้นะครับ ความรักจะเป็นพิษอกหักเพราะรักคุด นั่นคือคนเกิดปีไก่ ให้ระวังรักเขาจนหมดหัวใจ คนเคยอยู่ร่วมกันเมื่อต้นปีสัญญากันแล้ว ว่าจะอยู่กันตลอด แต่พอตอนนี้เริ่มมีคนอื่นก้าวเข้ามาครับ อันนี้ตำราโบราณบอกว่าต้องไปวัดที่มีหงส์มีไก่ ให้เอาทองไปปิดที่หงส์และไก่ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณมีนี้ไว้ ความรักจะถูกทบทวนอ่านี่ครับทั้งหงส์ทั้งเต่าอยู่ตรงนี้หมดผู้ใหญ่จะช่วยเกื้อหนุนเกื้อกูลความรักจะกลับมาดีขึ้นครับสุดท้ายคนเกิดปีลิงตัวเฮงครับวันนี้สามารถหมดพลังหมดแรงอ่าสังเกตเดือนนี้นะครับมีคนปราบลิงเอาจริงเอาจังเยอะนะครับเออที่ผมเห็นในคลิปเนี่ยต้องการจะเอาให้มันอยู่เพราะฉะนั้นคนเกิดปีลิงที่เคยสุขสบายไปเรื่อยโรคเก่าจะกำเริบซาเฮงตัวนี้โรคเก่ากำเริบมีคดีความจะถูกขุดคุยขึ้นมามีปัญหาเต็มไปหมดเลยตำราโบราณให้เติมตะเกียงเข้าไปวัดไหนก็ได้ทำบุญค่าไฟวัดหรือเติมตะเกียงความเป็นมงคลใครที่มีตะเกียงกุ้ยนังของผมแล้วนะครับถ้าไม่ได้จุดไฟมาตั้งนานหนึ่งเริ่มจุดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างจะราบรื่นและสำเร็จครับคนเกิดปีหมูปีหมาปีไก่ปีลิงต้องระวังดังที่ผมบอกอะไรที่เสี่ยงถอยมาครับเดือนนี้ไม่ใช่ของคุณบางคนถึงตายได้ต้องระวังขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมเป็นห่วงครับสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ